สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ Planet 9th Star นะครับวันนี้ผมได้พัสดุมาอีกแล้วนะครับผมโอเควันนี้จะมาแกะนะครับผมดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผม โอเค มาขอแกะก่อนนะครับ นี่เป็นของใหญ่แน่นอนนะ อึบอึบ มาในกล่องแบบนี้เดี๋ยว แกะ กันกระแทกโอเค มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผมมา แกะ นี้ โอเค ไงต่ออ่ะ ปึ๊บ โอ้ ท้ายสั้น ใช่ใช่ใช่นี่ท้ายสั้นจำได้ ตอนที่สั่งมันเป็นท้ายสั้นเดี๋ยว โอ้ นี่มือไม่นิ่งเลยโอ้ยตายแล้ว อันนี้เป็นท้ายสั้นพับได้ของ Shark Power นะครับ นี่จำได้เลยผมซื้อสั่งมานี่ อุ้ย เดี๋ยววางกล้องดีๆก่อน โอเค อันนี้นะครับเป็นท้ายสั้นพับได้ของ Shark อันนี้เป็น เหล็กนะครับเหล็กยึดเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เหล็กยึดนะครับผมเป็นยึดน็อตนะครับเข้ากับตัว เครื่องรถนะครับผมนี่ครับ ท้ายสั้นพับได้ของ Shark Power นะครับ มีเหล็กด้วยอุ้ยแน่นนะ โอ้ยแน่นจังเดี๋ยว แน่นมากอ่ะ โอ้ย นี่แน่นแน่นมาก นี่ครับ จะเอามาติดใส่ Msx นะครับผมของเรานะครับโอเค โอ้ของดีเนี่ยซื้อมาในราคาไม่ถึง500นะครับผมตัวนี้ นี่ครับของ SWP Shark Power นั่นเองนะครับผม แน่นเนาะดูดิแน่นมาก อ๋อโอเคติดแล้วตายแล้ว แล้วท้อกัน โอ้ ยากแข็งมากเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปกันเลยครับไป โอเคครับวิธีใส่นะครับของ ก็อันนี้ผมติดเป็นท้ายสั้นนะครับแต่ยื่นออกมาแล้วไม่ได้เป็นท้ายสั้นยัดซุ้มนะครับผมแกะออกนะครับ เปิดเบาะออกมานะครับผมคือตัวทะเบียนตัวนี้ของผมนะครับเป็นผมติดเป็นกาว 3M นะครับมันจะแน่นมากๆนะครับแล้วก็มันเอายากด้วยนะครับผมโอเคเราจะมาถอดทะเบียนนี้ก่อนนะครับผม โดยที่ผมจะใช้เป็น บล็อกเบอร์12นะครับผมเบอร์12นะครับขันด้านบนแล้วก็ด้านล่างเป็นเบอร์ น่าจะเบอร์14นะ ลองก่อน ใช่เบอร์14นะครับผมนี่ขันนะครับ โอเคเรามาลองกันเรามาทำมันเลยดีกว่า ที่ระวังที่สุดนะครับในการถอนเอาน็อตออกตัวนี้ออกมานะครับระวังที่สุดคือมันจะเข้ามาในตัวนี้ครับโครงเครื่องนะครับรูนี้นะครับมันจะอยู่ด้วยกันเลยเห็นไหม ระวังที่สุดนะครับผมเวลาดันออกมาควรเอามือจับไว้นะครับผมจับไว้อย่างนี้นะครับผมโอเค ในตัวหนึ่งนะครับถ้าถอดมาแค่นี้ก็สามารถออกได้แล้วนะครับผม ระวังทะเบียนหลุดด้วยนะครับ จะลำบากนิดนึงนะครับถ้าทำคนเดียว โอเคตอนนี้ถอดมาได้แล้วนะครับเป็นท้ายสั้นดาวนะครับของปีรัญญานะครับผมนี่ถอดไปแล้วนี่เห็นไหมผมติดกาว 3M ไม่มีรอยน็อตอะไรเลยเห็นไหม โอเค เรามา ตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้นะครับนี่ท้ายสั้นตัวนี้โอเคเรามันจะ มาลองนะครับคือว่ามันมีน็อตมาให้แล้วนะครับติดเลยนี่เยอะมากนะครับบวกกับ ไฟส่องป้ายนะครับ ตัวนี้นะครับโอเคเราจะมาลองกันดูนะครับผม ได้ใช้ ตัวนี้นะครับผม มันจะต้องเกาะกันอยู่อย่างนี้กันนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค น่าจะได้นะโอเคงั้นผมจะไปลองนะครับผมไปกัน โอเค มา ลองวัดตัวนี้นะครับอาจจะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนได้ไหมครับ ผมขอตัดนะครับผมเราไว้เจอกันอีกทีตอนใส่เสร็จนะครับผมครับเจอกันครับผม โอเคครับวันนี้เจอกันอีกวันแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนะครับมัน แบตหมดนะครับแล้วก็มันมืดมาตอนใส่เสร็จนะครับโอเคเรามาดูงานกันนะครับผม นี่ ท้ายสั้นนะครับ แบบยัดซุ้มแม่เหล็กนะครับผม นี่ครับรูยึดผมยึดเป็น2ตัวตรงนี้นะครับผม ใต้เบาะครับผมนี่ตัวนี้2ตัวนะครับหัวแน่นนะแน่นมาก นะครับผมนี่ จับรถโยกได้เลยนะ <laughs> แต่ถ้าหากเราเปิดนะครับ เนี่ยมันจะอยู่สูงเกินไปนะ อยู่สูงไปนะครับผมต้อง คือว่าผมก็จะไม่เปิดนะครับจะปิดไว้อย่างนี้นะครับผมให้มันอยู่อย่างนี้นะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผมโอเค ส่วนทะเบียนนะครับ ติดเป็นกาว 3M นะครับผม 3M ด้านในนะครับตามขอบเรียบร้อยนี่นะครับ กาว 3M เดี๋ยวตรงไหน นี่ครับกาว 3M ด้านในนี่ ติดเรียบร้อยนะครับผมโอเค นะครับคลิปนี้ผมขอจบลงไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Planet 9 Star ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่งนะ <laughs> สวัสดีครับ